สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะพาทุกคนนะคะรื้อมันฝรั่งนะคะทุกคน รื้อกันเลยนะคะ นี่ค่ะทุกคนมันฝรั่งนะคะ เล็กๆเนี่ยเอาไปหมดนะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคนเห็นไหมคะ โคตรดกเลยนะคะนี่ค่ะ มันฝรั่งของเรานะคะ เด็ดเลยนะคะ ถ้าเราไม่รีบเด็ดนะคะมันจะแก่ก่อนนะคะทุกคน โอ้ นี่ค่ะทุกคนนี่ค่ะดู ดีใจค่ะทุกคนปลูกมันฝรั่ง นี่ค่ะ ลุ้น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 ติ๊กตอกติ๊กตอกโอ้ นี่ค่ะออนซอน ยังเด็กยังเล็กอยู่เลยนะคะแต่ไม่มีเวลาแล้วค่ะทุกคนรอไม่ได้แล้วต้องถอนออกนะคะ โอ้นี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะยังมี ในดินยังมีนะคะ นี่ค่ะทุกคน ยังมีหลงเหลือนะคะ ค่ะ นี่เก็บไปให้หมดนะคะเอาไปให้หมด ทีนี้ก็ต้นนี้นะคะทุกคน โอ้นี่ค่ะมีมีลูกเดียวนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคนเห็นไหมคะ โคตรดกเลย ค่ะเขี่ยดูนะคะว่ามันยังมีหลงเหลือไหมคะ โอ้ยนี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะลูกเล็กติดนึงแต่แก่แล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่อีกต้นหนึ่งนะคะ ปลูกไม่ถึงสิบ สิบต้นนะคะทุกคน ออกไม่เยอะแต่ว่าถือว่าก็พอได้กินนะคะ นี่ค่ะ อีกไหมเนาะ เนาะแถวนี้ ไม่มีค่ะ โอ้อันนี้ก็ติดนึง โอ้ เหลือนี่อีกต้นนึงนะคะทุกคน ก็ดกนะคะ น่าจะหมดแล้วนะคะ ส่วนดินนะคะ เราก็ปีหน้าเราก็มาทำใหม่เนาะ อาจจะเป็น ทำเป็นแปลงอย่างอื่น ก็มาดูกันค่ะว่าที่นี่ตรงนี้นะคะ จะเป็นแปลงอะไรต่อนะคะ ปีหน้านะคะ เขือเทศนะคะ เขือเทศสุกแล้ว ถุงมือไม่ทนเลยนะคะทุกคน ใช้ครั้งเดียวก็ ขาดและ ถุงมือที่นี่นะคะ ไม่ค่อยทนแบบบ้านเรานะคะ นี่ค่ะ วันนี้นะคะก็ได้มันฝรั่งนะคะ ทั้งหมดไม่เยอะนะคะ เพราะว่าเราปลูกไม่เยอะนะคะทุกคน ปลูกแค่พอกินนะคะ วันนี้นะคะก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องตุ๊กตามาดามเยอรมันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ.